ถ้าใครอยากให้ห้องครัวดูแพง ให้ความหรูหราแบบธรรมชาติ เพียงแค่เลือกใช้ไม้ทั้งเซ็ตก็เอาอยู่ ร้านคำล่าไม้เก่าจะพาทุกท่านไปดูงานตู้ครัวไม้เนื้อแข็ง ที่ไม่ได้แค่สวย แต่ใช้งานได้จริงทุกบานและทุกลิ้นชัก รายการในชุดนี้นะคะ ก็จะมีตู้ซิงค์บานเปิดคู่พร้อมลิ้นชักระแนงสองชั้นจำนวนสองชุด ลิ้นชักด้านในจะจัดวางเป็นระแนงไม้ทำให้ระบายอากาศได้ดี ลดกลิ่นอับ เหมาะสำหรับเก็บจานหรือชามที่ล้างใหม่ๆ และช่วยให้อุปกรณ์แห้งเร็วขึ้นด้วยค่ะ รายการต่อมาจะเป็นตู้ซิงค์ลิ้นชักสองชั้น ลิ้นชักมีความลึกวางของได้เยอะเป็นพิเศษ เหมาะสำหรับเก็บช้อนส้อมหรือเครื่องปรุงก็ได้ค่ะ ตามมาด้วยตู้ซิงค์ลิ้นชักสามชั้น ตัวลิ้นชักนะคะ ก็จะมีความแข็งแรง เปิดปิดลื่นใช้งานได้สะดวก แยกการใช้งานได้เป็นสัดส่วน สวยงามแถมใช้งานง่ายค่ะ ตามมาด้วยชุดบานซิงค์เปิดคู่ใต้อ่างล้างจาน บานเปิดได้กว้าง สะดวกต่อการเก็บของ ไม่ว่าจะเป็นใส่ถังขยะหรืออุปกรณ์ทำความสะอาด ชุดบานซิงค์เปิดเดี่ยวสำหรับถังแก๊สและบานคู่สำหรับเตาแก๊ส บานเปิดได้กว้าง ใส่ถังแก๊สได้สะดวก มีความแข็งแรง ทนความร้อน เปิดปิดง่าย ไม่บวมและไม่โกง รายการสุดท้าย ตู้แขวนผนังเปิดคู่และเปิดเดี่ยว ประหยัดพื้นที่ ติดผนังไม่เกะกะ จะใช้เก็บเครื่องครัวหรือวัตถุดิบก็ได้เช่นกันค่ะ ทั้งหมดนะคะ ผลิตจากไม้แดงทุกชิ้น ทนปลวกทนชื้น ให้ลายไม้ธรรมชาติสวยแบบคลาสสิกค่ะ จัดส่งทั้งเซตที่อำเภอท่าฉลอม จังหวัดสมุทรสาครเรียบร้อยค่ะ ขอขอบคุณที่ไว้วางใจ ให้ร้านคำล่าไม้เก่าเป็นส่วนหนึ่งของครัวในฝันของคุณนะคะ หากท่านใดสนใจสั่งผลิตตู้ครัวไม้แท้ ดีไซน์เฉพาะที่ไม่ใช่แค่สวยแต่ใช้งานได้จริง ทักร้านคำล่าไม้เก่าได้เลยนะคะ เรารับผลิตงานไม้ตามแบบและส่งจริงทั่วไทยค่ะ